เข้าเมืองคนเดียวครั้งแรกก็เดินฝ่าไฟแดงไปเลยสิคะจะไปรอทำไมล่ะเนาะสวัสดีทุกๆคนนะคะทักทายจากอดีตอแพ้อดีตอาสาปัจจุบันว่าที่ เป็นคนโสดที่ประเทศเยอรมันเนี่ยมันลำบากจริงๆนะคะ
อืม
ทุกคนถึงมันจะอิสระมันคือมันอิสระแหละสำหรับบางคนชอบแต่ถึงพูดถึงความลำบากอะโคตรลำบาก ช่วงนี้ก็คือแบบหน้าร้อนใช่ไหมคะไฮก็เลยอยากจะไปซื้อรองเท้าแตะดูเอาไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะคะ
แต่
ก็ถูกอกถูกใจว่าจะไม่ซื้อแต่ก็ตัดสินใจแล้วว่า ซื้อเถอะจริงๆก็มีรองเท้าแตะคู่หนึ่งนะคะ แต่รู้สึกใส่แล้วแบบว่ามันไม่คือมันไม่เหมาะก็เลยแบบว่าไม่เอา สาวไซส์มินินะคะสูงร้อยห้าสิบแปดเราก็เลยต้องซื้อรองเท้าที่มันเสริมส้นหน่อยแต่คนที่เขาอยู่ที่เนี่ยเขาแบบนิยมใส่รองเท้าเสริมส้นมากๆเลยนะทุกคนงง แต่ว่าเขามีแต่คนสูงๆอะถอยรองเท้าใหม่แล้วนะคะ ก็จะไปตามหา ดี เอ็ม นะคะ ไปกลับประมาณแบบ สี่สิบ นาที แล้วก็กลับมาที่ Lidl อีกรอบนะคะ อยู่ตรงใกล้ๆที่ไฮซื้อรองเท้านี่แหละ แต่เวลาที่ไฮแบบทำอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยไฮโคตรเออเลยทุกคนเหมือนแบบเนี่ยไฮเดินฝ่าไฟแดงใช่ปะแต่ว่ามันเป็นทางข้ามของคนนั่นแหละแต่ว่าเราก็มองแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่เห็นไฮก็เลยไปยืนอยู่เกาะกลางหันไปเอ้าไฟแดงอยู่ข้างบน
แต่
โอ้ยฉันแบบอายคนมาก โอเคค่ะ พอถึง ดี เอ็ม แล้วนะคะ หาทางเข้าค่ะ หาไม่เจอ พอดีไปยืนอยู่ตรงหน้าทางเข้าพอดีก็เลยถามคุณลุงคนนึงว่า อันนี้คือทางเข้าใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่ เข้าไปแล้วมันก็อยู่ชั้นบนขึ้นบันไดนี้ไปก็เลยเจอ พอซื้อของเสร็จนะคะ ก็เดินทางกลับไปที่ Lidl ต่อค่ะ ไปซื้อของสด ตอนแรกตอนเดินทางกลับนี่คือลมมาแรงมากเลยทุกคน
เนาะ
คือคาดแล้วว่าวันนี้ฝนตกแน่ๆ แล้วถุงใส่ของคือหนักมากทั้งฝนตก ฉันต้องไปยืนตากฝนรอรถบัส แล้วตอนที่เดินกลับบ้านคือทั้งกางเกงกับจะรุดดาก และเทิงกับถุงใส่ของมันหนักมากอะ